ถ้าใคร ได้เห็นวิวาทะนะครับนักศึกษาจุฬา นะครับกับคุณอภิสิทธิ์นะครับกรณีการประท้วงขับไล่รัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแล้วก็เป็นปีที่ การเมืองร้อนแรงแล้วก็มีการสูญเสียของชีวิต นะครับพี่น้องประชาชนที่ไปประท้วงนะครับเก้าสิบเก้าศพที่ ผมคิดว่าจนถึงปัจจุบันนี้มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยากที่จะลืมเลือนแต่แน่นอนว่าหลังจากนั้นหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์นะครับ วางมือจากการเมืองลงจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรื่องราวก็ค่อยๆเงียบหายไปแต่วันนี้เขากลับมาใหม่ นะครับกลับมาใหม่ในฐานะ ผู้นำของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะสู้ศึกในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะมีถึงเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นหมดความชอบธรรมนะครับในการที่จะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตหรือแม้กระทั่งหมดความชอบธรรมในทางการเมืองนะครับนิสิตนักศึกษาเขา คือผ่านมาหลายปีมากแต่ หลายท่านเหล่านี้นะครับยังมีความทรงจำกับ เรื่องราวในอดีตแล้วก็มีการเรียกร้องแม้กระทั่ง และอีกคนหนึ่งที่จะเห็นนะครับก็คืออาจารย์ชัยยันชัยพรนะครับหลายคนหลายท่านถ้าติดตามการเมืองก็จะรู้จักกันดีว่านี่คือคนที่ฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับและปัจจุบันนี้ผมผมไม่แน่ใจไม่ไม่ทราบว่ากรณีของเคสอาจารย์ชัยยันฉีกบัตรเนี่ย สุดท้ายแล้วไปจบที่ตรงไหนนะครับหลังตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนฉีกบัตรนะครับ ต่างยุคต่างสมัยแต่ก็ถูกทำโทษนะครับกรณีของอาจารย์ชัยยันชัยพรนี่ผมไม่รู้วันนี้อาจารย์ชัยพรเชิญคุณอภิสิทธิ์ไปแล้วก็ถูกประท้วงโดยนิสิตนักศึกษา นะครับมันทำให้เรากลับหวนกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ได้บริหารจัดการไว้นั้นมันคือความผิดพลาดที่ผมคิดว่า ไม่มีทางที่จะ ได้รับการให้อภัยในทางการเมืองเลย นะครับแล้วก็วันนี้ก็ชัดเจนว่านิสิตนักศึกษานั้นคือตัวแทนของเราที่สะท้อนมุมมองเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีแต่คุณอภิสิทธิ์ก็ยังอยู่เฉย ยังอยู่สบายดี